สวัสดีครับมาแล้วครับผมโหรเก่งกาจจงใจพระ พบกันนะครับ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จันทร์ถึงเสาร์ครับนะฮะเจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับติดตามกันนะครับ ครับวันนี้ผมเห็นว่าดินฟ้าอากาศมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะอยู่ในช่วงของคราดอ่ะ คือคำว่าคราดเนี่ยมัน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 มืดเลยนะ ตอนนี้เอาแค่จันทคราสนี่ก็ฝนพายุมามาแรงนะนูรีนี่นะ ก็เดี๋ยวหลังสุริยคราสจะแรงกว่านี้ครับนะช่วงช่วงปลายเดือนนี่นะ ก็คงจะมีพวกพายุฝนอะไรนี่นะ ก็คอยติดตามข่าวอุตุนะฮะ เขาจะแจ้งให้ทราบแล้วก็ที่ไหนก็เตรียมป้องกัน คือป้องกันก็คือหมายถึงว่า เอ่อ เกี่ยวกับน้ำอ่ะนะเกี่ยวกับน้ำมันจะไปกระทบลมพายุพัดอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ ตอนนี้เป็นเรื่องของภัยมนุษย์ครับวันนี้จะมาคุยเรื่องการเจ็บป่วยนะ เอ่อก็หมายถึงว่าต้องโรงพยาบาลใช่ไหมกับกระทรวงสาธารณสุข ตอนนี้กระทรวงก็โด่งดังมากไปทั่วโลกเลยนะครับนะเพราะว่าหมอเราเก่ง เราสามารถนะครับ เรียกว่าต้านนะต้านนะฮะ ต้านโควิด สิบเก้า อยู่นะ ตอนนี้มันมีข่าวโรงพยาบาลครับนะ <laughs> ลงข่าวโรงพยาบาล มันทำไมล่ะครับโรงพยาบาลมันดาวพุธกับ คือดาวพุธโรงพยาบาลน่ะมันถอยมันพัก พักร่วมกับดาวศุกร์ครับนะฮะกับดาวดาวราหู คู่ศัตรู ก็เลยมีเรื่องขึ้นมานะครับ ตั้งแต่วันตั้งแต่ต้นเดือนอ่ะ อันนี้จะถอยไปถึงประมาณปลายเดือนแล้วครับก็จะหยุด ก็แสดงว่าเรื่องก็จะคลี่คลายนะฮะก็เลยจะเริ่มคลี่คลาย เสร็จแล้วก็ดาวประจำกระทรวง กระทรวงอยู่ราศีเมษครับ ดาวประจำกระทรวงก็คือดาวพลูโตครับนะคือยา ตอนนี้ไอ้ดาวยานี่มันเดินถอยหลังพักมันยังไม่จบแน่นอน ยามันไม่จบเพราะอะไรครับไม่ใช่ว่า เราไม่ได้ค้นพบยา วัคซีนนะฮะ ต้านโรคโควิด สิบเก้า นะฮะ มันเป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเงินทอนยาครับนะ อันนี้พอดีผมมีประสบการณ์นะฮะ เรื่องนี้เคยเป็นกรรมการ ผมเคยเป็นกรรมการนะฮะ ของ กระทรวงครับตอนนั้นผมก็ไปเกี่ยวพันอยู่ด้วยหลายเรื่องครับไปเป็น ประธานแพทย์แผนไทยนะ ก็เลยก็ไปเป็นกรรมการอยู่ด้วย ก็ตอนนี้รู้สึกจะมีนายแพทย์มงคลณสงขลานะฮะ ท่านเป็นประธานตรวจสอบ คือช่วงนั้นมีข่าวข่าวเยอะมาก คือหมายถึงว่าโรงพยาบาลไหนนะครับที่มีผู้อำนวยการต่างๆนี่นะ จะได้รับ ปากกาปากการูป้องเนี่ยโอ้โหแล้วก็แพ็กเกจเอ่อมันนี่แพ็กเกจนะฮะ ไปทัวร์ต่างประเทศสามแสนอย่างเงี้ยนะ เขาก็สอบครับเขาไม่ยอมอะหมอหมอมงคลนี่ไม่ยอมสอบโอ้โหต่อต้านมาก คือหมายถึงว่า รับเงินทอนยาไง แล้วก็ซื้อเฉพาะยาบริษัทนั้นนะนะ ตอนนั้นแหละครับเป็นข่าวแต่เป็นข่าวไม่ดังนะ แต่ตอนนี้ดังมากครับนะหมายความว่าดังยังไงครับ คือมันเกิดเหตุที่ขอนแก่นนะ โรงพยาบาลขอนแก่นครับนะ อันนี้ก็เป็นตำนานนะมันเคยดังมาหลายครั้งแล้ว เกี่ยวกับหมอชาญชัยอ่ะ ซึ่งถูกย้ายมาอยู่ที่นี่นะที่ที่ที่ไง ที่ย้ายมาก็มีประเด็นกับหมอเกียงศักดิ์นี่แหละมันก็คู่เหมือนดาวมันไม่ถูกกันยังไงไม่รู้นะ ก็มาตอนนั้นก็สอบทีแล้วก็ ก็หมอหมอชาญชัยก็ชนะก็อยู่ต่อ เขาเข้ามาดูแลโรงพยาบาลขอนแก่นนี่นะครับที่ขาดทุนถึงสองร้อยล้านนะ แกมาอยู่ได้ประมาณห้าหกปีนะแกก็สามารถทำให้โรงพยาบาล จากขาดทุนสองร้อยล้านกำไรสองร้อยล้านนะครับโอ้โห มันมีประเด็นครับประเด็นก็หมายความว่า มันมีพวกบริษัทยาให้เงินทอนมา ปกติที่ผ่านมาตอนก่อนหน้าที่หมอชาญชัยมาเนี่ยไอ้เงินทอนนี่มันหายไปไหนไม่รู้ไม่มีบัญชี ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะไปจ่ายอะไรบ้าง นะพอหมอชาญชัยมาเขาได้เหมือนกัน เขาก็เลยเอาเงินที่ให้มาห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเงินทอนยาเนี่ยนะ เอาไปตั้งเป็นกองทุน <laughs> ของโรงพยาบาลเอาไว้พัฒนาคือไม่มีให้ใครอ่ะ ตรงนี้นะครับ มันไปกระทบกับมาเรียกว่าคนใหญ่ๆอ่ะนะ ในกระทรวงอ่ะเขาต้องมีผลประโยชน์ตรงนี้นะ ก็เลยมีบัตรสนเท่มาเมื่อต้นเดือนเนี่ย บัตรสนเท่ไม่มีชื่อไม่มีที่อยู่ไม่มีปัญหา นะครับ เพียงแจ้งว่าหมอชาญชัยช่อราชบังหลวงโอ้โหนี่เรื่องใหญ่นะ เรื่องใหญ่นะฮะโอ้กฎหมายแรงนะช่อราชบังหลวงเนี่ย สมัยก่อนนี่ประหารเจ็ดชั่วโคตรโอ้โห ย้ายหมอชาญชัยไปอยู่กระทรวงนะฮะ เอาไปเก็บตัวไว้ตั้งกรรมการสอบแล้วก็ให้หมอเกรียงศักดิ์มาจากจันทบุรีมารักษาการแทน เขาเคยมาทีแล้วก็ถูกเด้งกลับไปนะมารักษาการอย่างเงี้ย คราวนี้ก็เป็นเรื่องที่ครับนะฮะ หมายความยังไงครับโอ้โห หมอโรงพยาบาลไม่เอาครับนะเดินใส่เสื้อดำเลยครับนะ <laughs> ประท้วง หมอชาญชัยต้องเพ่นกลับแล้วครับนะหมอเกรียงศักดิ์ต้องเพ่นกลับแล้วครับเนี่ย เพราะหมอเกรียงศักดิ์เป็นเด็กประหลัดครับ เลิกรักษาการครับนะพอโรงพยาบาลขอนแก่นแล้วขอกลับไปจันทบุรีนะ เหล่าแพทย์พอใจครับนะพอใจ แล้วก็ตั้งใครรักษาการล่ะ ก็ตั้งรองเถอะตามปกติรองรองรองผู้อำนวยการ ขึ้นมาแทนที่ขอนแก่นนั่นแหละ ทั่วไปก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่นี่ประเด็นคือว่า ทำไมหมอเกรียงศักดิ์นี่มันเขาเคยเป็นประธาน แพทย์ชนบทครับนะก็มีสองกลุ่ม กระทรวงนี่สู้กันมาครับสองกลุ่มนี่แหละครับนะ เวลาจะมีงบประมาณหรือว่าจะมีอะไรใหญ่ๆนะ พอดีดร หมอสุขุมที่เป็นปลัดกระทรวงนี่แหละก็กลุ่มเดียวกันนั่นแหละ ตอนนี้ผมก็เลยดูว่าเอ๊ะมันงานนี้มันเป็นยังไงนะ โอ้โหเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ เพราะสุขุมเนี่ยนะได้เลขสิบหกเป็นเจ็ดอุปสรรคเยอะปัญหาเยอะนะฮะ เสร็จแล้วก็ หมอชาญชัยเลขยี่สิบเอ็ดกำลังดาวศุกร์ครับเป็นอังคารแข็งครับแข็งนะฮะ เสร็จแล้วหมอเกียงศักดิ์ได้เลขห้าสิบสี่เก้าครับนะ เอ่อเก้าครับนะเก้าก็เป็นว่าดาวพลูโตตัวนี้เดินถอยอยู่นะ ก็ประเด็นนี้แหละครับที่ผมมองว่ามันยังไม่จบครับนะ ยังไม่จบ ขณะที่หมอ กระทรวงสาธารณสุขกำลังดังๆนะครับอันนี้ก็มาทำให้ทำให้ จากฮีโร่กลายเป็น zero เลยนะ <laughs> นะก็เอามาคุยกันให้ฟังในทางโหรนะครับเป็นกรณีศึกษานะว่ามันอย่างเงี้ยมันเกิดมันเกิดครับ มันจะหมุนเวียนไปเรื่อยแหละครับจังหวะไหนนะครับ ถ้าคนเรา เอ่อผู้มีอำนาจนะฮะตกเลขไม่ดีเพราะดาวเสาร์ เลขสุขุมเลขสิบหกเป็นเจ็ดนี่นะมันก็เดินถอยอยู่ด้วย ถอยร่วมกับพลูโต้ด้วยสิครับพฤหัสด้วย ก็เลยไปเลยครับนะหมายถึงว่าปลัดเนี่ยเหนื่อย ตอนนี้ปลัดเนี่ย จะโดนอะไรครับผมว่ามาอย่างนี้นะ พอไอ้เงินทอนเนี่ยทำไมมาสอบโรงพยาบาลเดียวที่ขอนแก่น เออ นะปรากฏว่ามันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบหกโรงพยาบาลก็รับเงินทอน แล้วไม่ถูกสอบสอบโรงพยาบาลเดียวนี่ประเด็นเนี้ย ไอ้ประเด็นนี้แหละครับมันต้องระวังนะฮะ มันมีกฎหมายอยู่มาตราหนึ่งครับหนึ่งห้าเจ็ดนะครับละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะอาญานะ ผู้รักษากฎหมายผู้มีอำนาจเนี่ยนะ ถ้าละเว้นปฏิบัติหน้าที่แล้วหนึ่งห้าเจ็ดนะครับโอ้หนึ่งห้าเจ็ดมันเลขไม่สวยเลยนะมันขัดแย้งกันนะ หนึ่งกับห้าโอเคครับแต่ไอ้เจ็ดเนี่ยมันคู่ศัตรู รวมกันแล้วได้สิบสี่ครับนะสิบสามสิบสี่โอ้โหมีสิทธิ์ครับ ถ้าทำไม่ดีนะ ถ้าใครก็เรียกว่ารับราชการเลยนะ ไม่ซื่อนะฮะ อยู่ไม่ได้นะ ถ้ารับราชการเนี่ยนะต้องตรงครับ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะ ถ้าลงอะไรมันแล้วก็อย่างเงี้ยข่าวเนี่ยแน่นอนครับ เดี๋ยวนี้มันมีองค์กรตรวจสอบเยอะไง งานนี้ไม่จบง่ายๆแน่นะครับนะเพราะว่า ก็ห่วงปลัดสุขุมนะฮะ ระวังครับจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะ เกษียณแล้วก็ยังตามไปหลอกหลอนนะครับนะ <laughs> ไอ้การรู้ดาวรู้ดวงเนี่ยมันก็ดีนะเวลาท่านจะทำงานอะไรเนี่ยผู้ใหญ่ ทุกกระทรวงรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะมีที่ปรึกษาทางโหราศาสตร์นะ เออไม่ไม่ต้องเอาหมอดูหมอดูหมอดูไม่ไม่เก่งไม่เก่งไม่ทะลุถึงระดับระดับไอ้นั่นน่ะ ระดับใหญ่ๆนะ ต้องใช้โหราศาสตร์ครับสามารถจับยามได้จับฤกษ์ผานาทีได้ ดูดาวพักดาวถอยตรงนี้นะเหมาะไม่เหมาะจะรุกอ่าเหมาะไม่เหมาะจะถอย คือบางครั้งเนี่ยทำในสิ่งไม่ดีที่อยากจะทำนะถ้าดาวมันอู้อวยนะฮะมันก็ไม่มีเรื่องอ่ะ ถ้าระหว่างทำมีเรื่องนะครับดาวมันเสียเนี่ยโอ้โห เป็นประวัติไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยดีฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย ใครที่มีคดีเก่าๆเนี่ยเยอะออกมาเยอะนะ เอาก็มาคุยกันแล้วเล่าสู่กันฟังนะครับนะ มันก็แปลกนะดาวพุธตอนนี้ไม่ดีปั๊บเนี่ยมันไปกระทบกับหนึ่งหนึ่งสองนะ หนึ่งหนึ่งสองนะครับ นายกออกอารมณ์เลยครับนะ ที่บอกหนึ่งหนึ่งสองนี่ก็หมายถึงว่าหมิ่นสถาบันเมืองบนเนี่ย เราบอกว่าตอนนี้ พวกยังมีการ อาจเอื้อมนะ หมิ่นเบื้องสูง แล้วทำไมไม่ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ในหลวงบอกว่าไม่เอาฮะเมื่อเมื่อต้องหลายเดือนก่อนบอกไม่เอาอย่าให้ใช้หนึ่งหนึ่งสองเลย คืออะไรก็อ้างสถาบันอ่ะท่านไม่ให้ใช้ครับนะ ท่านอยู่เหนืออยู่เหนือการเมืองนะครับอยู่เหนือทุกอย่างอะนะ ฉะนั้นไม่รู้นะ คนชอบไปอะไรผมว่านะ ไอ้การหมิ่นเบื้องสูงเนี่ยดวงไม่ถึงระวังติดคุกนะ <laughs> อายุจะสั้นนะครับไม่รู้นะก็เตือนด้วยเพราะว่าเห็นแล้วนี่นะ อะไรก็แล้วแต่ครับนะเราอย่าไปฝืนฟ้าฝืนดินฝืนธรรมชาติคืออะไรก็ดีนะพุทธเจ้าท่านสอนจริงๆนะ กรรมดีกรรมชั่วเนี่ยมันอยู่ที่ตัวตนแล้วครับ ถ้าทำดีเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครับ ไอ้กรรมดีเนี่ยมันมันก็เหมือนเป็นหนี้อ่ะ คุณไปก่อหนี้เขาไว้นะ หนี้เงินหรือหนี้แค้นเนี่ยมันก็ต้องถูกเอาคืนอ่ะ มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้าเราเดินสายกลางนะครับรู้จักละรู้จักวางรู้จักปล่อยเออไม่ยึดติดก็เอาช่างไปเถอะนะ มันจะว่าแล้วอะไรบอกเราไม่ไม่เดือดร้อนไม่ถึงก็ว่าแย่นะฮะพอทนได้ก็ทนอย่างนี้นะ อันนี้นะครับนะมันก็จะผ่านพ้นไปพอดาวมันหลุดปั๊บอะไรก็มันก็ดีขึ้นนะ เจ็บป่วยก็เหมือนกัน มันโรคเครียดนี่แหละผมไปอ่านนี่นะกำลังจะเขียนนี่นะเอาไว้มาทำแจก ให้กับสมาชิกเนี่ยอะไรมา พุทธเจ้าอ่ะตอนที่ท่านเอ่อ ตรัสรู้ปั๊บเนี่ยพรรษาแรกที่ท่านเทศนะ ให้พระเจ้าพิมพิสารฟังนะ คืออะไรวะ คืออโรคยา กับโมโลคาโมโมโล โมโลโคครับนะ หมายถึงโรคทางจิตอ่ะ โอ้โหดีมากเลยนะครับนะ พอผมก็เลยนั่งวิเคราะห์ดูว่าโอ้ ที่ท่านมาเทศน์เบื้องเนี้ย พวกปัญจวัคคีย์นะครับ เอ่อสาวกท่านนะฮะห้าคนแรกห้าองค์แรกเนี่ยที่บวชให้เนี่ย บรรลุพระอรหันต์เลยนะครับนะ <laughs> โอ้ทุกคนมันไปมองที่กายอ่ะมันมีโรคทางจิตกับโรคทางกาย เนี่ยมันละเอียดอ่อนจริงๆนะครับท่านโอ้โหตรัสรู้ทะลุเลย ผมก็มาเนี่ยนั่งอ่านอ่านนี่อ่านจนโอ้โหอ่านโอ้โหเป็นร้อยครั้งร้อยเที่ยวนะแล้วก็วนไปวนมาเนี่ย แล้วมันก็เอามารวบรวมรายละเอียดเขามันค่อยๆเริ่มเข้าใจ ว่าเออ การที่เราจะกลับไปสู่นะอ่าไม่ได้สู่นครสวรรค์นะกลับไปสวรรค์นี่นะ ท่านบอกว่ามันเหนือกว่านั้นครับไปนิพพาน ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเอออันนี้สิครับน่าสนใจ นะจะทำยังไงได้กำลังค้นคว้าศึกษาเจาะให้ถึงครับนะ วันนี้สวัสดีครับคุณวิภพคุณจุ๊บคุณนิธินันท์คุณประพล คุณอัธพงศ์คุณสิริพรนะสวัสดีมา คุณทิติพลบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับ วันนี้ออกหวย ช่วงโควิดนะครับนะอ่าทำไมล่ะ เออขอให้รัฐช่วย ทั้งที่เป็นอาชีพอบายมุข พอใช้อะไร
พอให้ขายได้
พอให้ขายได้ก็คือราคา รัฐบาลหมดปัญญาแก้ไขครับ วันนี้ วันนี้ดวงดาวเด่นๆสมหวังกันนะครับเอาอย่าไปยุ่งมันเลยครับนะ คืออบายมุขนี่นะผมเองก็เคยหลงไหลอยู่พักหนึ่งนะ โอ้หลงไหลอยู่พักหนึ่งครับนะแล้วก็ไปเขียนตลับตำราเขียนเป็นหนังสือออกมาอยู่สามปีนะ คือหมายถึงว่าสิบงวดนี่เราคำนวณล่วงหน้านะมันจะมาเลย มาตามดาวนี่นะ ห้างวด แต่จะได้ถึงเจ็ดงวดแปดงวดเนี่ยต้องเอาเอาเอาตัวเลขที่ออกในวันนี้ นะแล้วก็ไปคำนวณต่อ มันก็ไปหาเลขเด่นได้ครับอ้าว
คุณนิพนธ์ สวัสดีเช้านี้ครับท่าน
ครับ
น้องสาวคิมจองอึน มีเริ่มมีบทบาทขึ้น ความเปลี่ยนแปลงจะไปได้ระดับใด สองพี่น้องจะเขย่าโลก
แน่นอนครับโอ้ คนน้องนี่ดุกว่านะ น้องสาวนี่ดุกว่าครับร้ายกว่าครับนะผู้หญิงถ้าลองร้ายนี่น่ากลัวกว่าผู้ชายครับ
สวัสดีครับอาจารย์และทีมงานคุณทอดนะครับ
ครับ
น้ำมะนาวที่อาจารย์แนะนำ ดื่มแล้วดีมากครับห่วงยางรอบเอวไม่อยู่ด้วยครับ
ครับ ครับ คือมันจริงๆมันเป็นเป็นด่างนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่กรดนะครับ
คุณ คุณทิติพันธ์สวัสดีครับ
ครับ
คุณเต็มสุขสวัสดีค่ะอาจารย์ ชอบฟังค่ะ แต่ฟังสดไม่ค่อยทัน
ครับ
แต่ก็ฟังย้อนหลังตลอดค่ะ
ดีครับดียังจะประโยชน์ครับ
คุณสิทธิพรสวัสดีอาจารย์
ครับ
ดูทุกวันครับ
ขอบคุณครับ
คุณณัฐรดาสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณทวิน ยินดีในบุญครับอาจารย์
ขอบคุณครับ
คุณวาสนา สวัสดีค่ะอาจารย์และทีมงาน
ครับ
อยากถามวันไหนฤกษ์ดีหักหน้าพระคะ
คือช่วงนี้ไม่มีดีเลยครับนะช่วงเอ่อคลาดนี่นะฮะ คือโบราณเขาบอกว่าคลาดเนี่ย หลังสามเดือนเนี่ยเขาไม่ทำอะไรเลยครับนะ เรื่องดีๆทำแล้วมันจะมันจะลดลงไปครับ
เวลาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณสมจิต สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
และแอด ขอให้สดชื่นแจ่มใสทุกวันครับ
ขอบคุณครับ
และขอให้มีโชคลาภทุกคนครับ
โอเควันนี้ขอให้ถูกหวยทุกคนนะครับ
คุณณัฐรดา
<laughs> ครับ
อาจารย์คะเกิดวันอาทิตย์เปิดร้านวันไหนดีคะ
ครับ
จะขายปลาหมึกย่างค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเปิดอะไรบ้างอาจจะเปิดธรรมดาธรรมดาไม่ต้องใช้เรื่องแล้วครับสะดวกเพราะวันไหนก็เปิดเลยครับนะแต่อย่าเอาวันคู่ศัตรูเท่านั้นเองนะครับ
คุณจิรพัฒน์ สวัสดีครับคุณครูแอดมินเพจ หมอมีจริยธรรมทำเพื่อประชาชน
ครับ
แต่ผู้มีอำนาจหลายคนบ้าอำนาจคลั่งผลประโยชน์กินตามน้ำกัน
ครับ ครับ
ไม่คิดถึงว่าตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากบุญและบาปครับ
เนี่ยโลภไงโลภไงกิเลสโลภครับ
คุณรุจิกา สวัสดีค่ะอาจารย์และแอดมิน
ครับ
ดวงดาวมีอิทธิพลต่อชีวิตคนเราและบ้านเมือง ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่ง คือการปฏิบัติตัวของคนเรา เราจึงควรทำดีกันไว้ดีกว่านะคะ
ของพุทธเจ้าสอนเนี่ย ตรงนี้แหละครับมันเป็นทางรอดแหละแต่คนไม่ค่อยสนใจอะนะครับ
คุณชนาทิพย์ สวัสดีค่ะอาจารย์ ขอให้แข็งแรงและทีมงานนะคะ
ครับ
คุณบัญชา สวัสดีครับอาจารย์เลขตัวไหนเด่นครับ
ครับ <laughs> มาอีกแล้วผมไม่ให้แล้วครับงวดที่แล้วก็ให้ไปแล้วครับ <laughs> เออคือกลายเป็นว่าเรามอมเมาอ่ะผมไม่เอาคือที่บางครั้งก็อยากจะ ลองของอ่ะนะ คือผมยังไม่ลงลึกอ่ะเอากันพอสบายๆดีกว่า นะ ช่วงนี้มีคลาดครับไม่ให้ครับเดี๋ยวจะถูกคลาด <laughs> ครับวันนี้ครับทุกท่านโชคดีนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยไร้โรคาพยาธิเบียดเบียนนะครับ สวัสดีครับ